พระบิดายาเวห์เราขอบคุณพระองค์สำหรับสวนผัก แปลงผักที่เราใช้เท้ารดน้ำ ขอบคุณพระองค์สำหรับ แผ่นดินถิ่นทุรกันดารที่ทำให้เรานั้นฝึกที่จะเดินตามเสียงพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่บางครั้งก็ร้อนบางครั้งก็หิวบางครั้งก็ไม่ได้ดั่งใจ แต่มานาของพระองค์ที่มีพอกินแค่เพียงรายวันก็ล่วงหล่นมาไม่ขาดสาย น้ำที่ดูมีน้อยแต่ก็ออกมาจากหินนั้นอย่างอัศจรรย์ เราไม่ได้มีมากแต่เราไม่อดอยากในฤดูกาลถิ่นทุรกันดาร แต่วันนี้พระองค์เจ้าข้าเรารู้ว่าเราไม่ได้ถูกสร้างมาสำหรับการเอาเท้ารดน้ำแปลงผัก เราถูกสร้างมาให้ครองเนินเขา ข้าพเจ้าย้ำว่าข้าพเจ้าถูกสร้างมาเพื่อปกครองเนินเขา
อาเมน
เพื่อครอบครองภูเขา
อาเมน
เพื่อตั้งอาณาจักรของพระองค์บนโลกใบนี้
อาเมน
ฉะนั้นวันนี้ข้าขอขยายมุมมองการเป็นคริสเตียน แบบจำกัด เป็นคริสเตียนที่สามารถเบ่งบานและเกิดดอกออกผลได้
อาเมน
พระองค์เจ้าข้าเราคงไม่สามารถที่จะอยู่ในบริษัทอยู่ใน สภาพแวดล้อมที่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ไม่อย่างนั้นเราก็คงต้องไปอยู่ที่ดาวอังคาร ตามที่อาจารย์เปาโลบอกว่า ถ้าท่านจะต้องการอยู่กับคนที่บริสุทธิ์ชอบธรรมนั้นเป็นไปไม่ได้เพราะท่านยังอยู่ในโลก นอกจากท่านจะออกไปอยู่นอกโลก พระองค์เจ้าข้าเราอยู่ร่วมกันท่ามกลางคนบาปเหมือนที่พระเยซูนั่งกินข้าวกับคนบาป แต่ในขณะเดียวกันพระองค์ไม่เหมือนคนในโลกเลย
อาเมน
ลักษณะการพูดความคิดการเจิมพระพรพระคุณไม่เหมือนใครในโลกเลย แต่พระองค์ส่องแสงสว่างแห่งแห่งพระสิริของพระองค์ออกมา
อาเมน
พระองค์ส่องประกายแห่งความงดงามของพระองค์ให้โลกเห็น จนโลกเดินตามพระองค์จนโลกติดตามพระองค์จนคนทิ้งโลกและเดินติดตามพระองค์
อาเมน
โอ้พระองค์เจ้าค่ะ เราไม่ได้ปกครองโลกเพราะเราวิ่งตามโลก เราวิ่งตามพระองค์และพระองค์สั่งให้เราครอบครองและตั้งอาณาจักรของพระองค์ไว้บนโลกต่างหาก พระองค์เจ้าข้าก่อนวันเวลานั้นที่พระองค์จะเสด็จกลับมา ลูกประกาศว่าลูกหลานของเราเหลนโหลนของเราเพื่อนลูกเราข้างบ้านเราคนมากมายในชีวิตของเรานั้นเราจะพาเขามาเชื่อ คนไม่กี่คนจะพาคนมาเชื่อเป็นล้านล้านคน
อาเมน
และเมื่อผู้เผยพระวจนะพูดอย่างไรแล้วมันก็เป็นเช่นนั้น
อาเมน
ว่าคนไทยจะได้ยินข่าวประเสริฐ
อาเมน
ภายในปีสองปีสามปีนี้จะมีคนหลายสิบล้านคนได้ยินข่าวประเสริฐและจะมีคนหลักหลายล้านมาเชื่อ
อาเมน
และข่าวประเสริฐจะถูกประกาศไปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทุกอำเภอทุกหมู่บ้านทุกตำบลจะเชื่อพระคริสต์จะได้ยินเรื่องราวพระคริสต์
อาเมน อาเมน
ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับภูเขาทุกลูกที่พระองค์ตั้งพวกเราไว้ พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์เจิมตั้งแล้วประทานพระพรและพระคุณ ของประทานและการเจิมนั้นลงไปสู่ผู้ที่พระองค์เจิมไว้ในแต่ละภูเขา พระเจ้าแม้ว่าเราเชื่อต่างกันแม้ว่าเราอยู่ภูเขาคนละลูกบางคนเกิดมาเป็นทนายบางคนเกิดมาเป็นนักการเมืองบางคนพระองค์ตั้งไว้เป็นครูพระองค์บางคนพระองค์ตั้งไว้เป็นหมอบางคนพระองค์ตั้งไว้เป็นดาราบางคนพระองค์ตั้งไว้เป็นนักขายพระองค์เจ้าข้าเรามีของประทานและมีการเจิมพระคุณต่างกัน แต่ภูเขาแต่ละลูกนี้เรามีเป้าหมายเดียวกันคือเรายึดมาคืนพระองค์
อาเมน
เพราะว่าประเทศไทยเป็นมรดกของพระองค์เป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์และพระองค์ได้มอบไว้กับผู้ชอบธรรมฉะนั้น เราจะยึดครองภูเขา
อาเมน
ทุกที่ที่เราไปจะถูกยกยกยกเป็นหัวและไม่เป็นหาง เจ้านายจะโปรดปรานลูกค้าจะซื้อซ้ำคนมากมายจะรักเรา อย่างมหัศจรรย์
อาเมน อาเมน
บางคนเข้ามาด้วยการศึกษาแต่เรามากับพระยาเวห์
ฮาเลลูยา
บางคนเข้ามากับดาบกับหอกกับโล่แต่ข้าพระองค์มากับพระยาเวห์
อาเมน
บางคนใช้ดาบมากมายแต่พ่ายแพ้ข้ามีหินแค่ห้าก้อนแต่ข้าล้มยักษ์ได้
อาเมน
เพราะข้ามากับพระยาเวห์พระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก และขอพระองค์ยกพระองค์เจ้าข้าคนต่ำต้อยขึ้นในที่สูงให้เขามีประสบการณ์เหมือนโยเซฟ ให้เขามีประสบการณ์เหมือนดาวิด
อาเมน อาเมน
ให้เขามีประสบการณ์เหมือนอิสอัค
อาเมน
ปลูกพืชทำธุรกิจนั้นเกิดผลทวีคูณร้อยเท่าอย่างมหัศจรรย์
อาเมน
พระองค์เจ้าข้าและเราจะไม่พึ่งคนอื่น ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
เกรงว่าเขาจะบอกว่าที่เราสำเร็จและรวยได้ก็เพราะว่าเขา อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยพระองค์เจ้าข้าเราจะอวดแต่พระองค์เท่านั้น
อาเมน
ขอบคุณพระองค์ที่กากเดนของโลกอย่างเรา ได้อยู่ในแผนการที่บริบูรณ์และสำเร็จแล้ว ชีวิตของเราสำเร็จสมบูรณ์และเป็นอดีตของพระองค์ไปแล้ว
อาเมน
ข้าพเจ้าเห็นปลายทางนี้งดงามแล้วและรู้ว่ากระบวนการนี้ข้าพเจ้าผ่านได้ทุกสิ่ง ไม่มีอะไรเขย่าข้าได้เพราะข้ารู้ว่าปลายทางข้าชนะแล้วและชนะแน่ และพระคำของพระองค์นั้นไม่โกหก ข้าพระองค์บริบูรณ์แล้วตอนนี้ แม้ว่าตอนนี้ข้าพระองค์อยู่ในกระบวนการแต่ข้าพระองค์นั้นหัวเราะได้ทุกวัน
อาเมน
unshakable unmovable ไม่มีใครเขย่าข้าได้อีกต่อไป
อาเมน
แล้วข้าขอหนุนใจคนที่อยู่ในฤดูกาลของโยบ ฝีน้องทุกคนทิ้งท่านไปหมดทุกอย่างล้มละลายต่อหน้าต่อตาของท่าน เราสั่งท่านในพระนามพระเยซูโยบเอ๋ย จงอดทนและรอคอยพระยาเวห์ พระองค์จะอวยพรท่านคืนสองเท่าในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
พระองค์เจ้าข้าและลูกขออธิษฐานเพื่อคนมั่งคั่งมั่งมี ที่ขึ้นอยู่ไปบนภูเขาบนยอดเขาแล้ว อย่าให้เขาหลงระเริงกับอำนาจลาภยศอย่าให้เขาหลงระเริงกับเงินทองและศักดิ์ศรีของโลกแต่ขอให้เขานั้นหลงรักพระองค์มากกว่าเดิมซาบซึ้งในพระคุณมากกว่าเดิมเหมือนดาวิดในหนึ่งพงศาวดารที่นอนอยู่ในพระวิหารอันโออาตการตาแล้วก็บอกว่าข้าพระองค์เป็นใครกันหนอ ตระกูลข้าเคยทำอะไรหนอพระองค์ถึงโปรดปรานข้าเพียงนี้ ข้าเป็นแค่เด็กเลี้ยงสัตว์เท่านั้นพระองค์พาข้ามาเป็นกษัตริย์ขอให้เป็นเช่นนั้นเหนือคนร่ำรวยทุกคนที่เป็นคริสเตียน
อาเมน
ในพระนามพระเยซูลูกอวยพรทุกคนใต้ฟ้าล่าทุกคนที่ดูอยู่ทางไลฟ์ผ่านกี่ช่องทางที่ฟังเสียงข้าพระองค์ตอนนี้ท่านชื่อว่าเป็นพรท่านเกิดมาเพื่อครอบครองท่านเกิดมาเพื่อครอบครองและปกครองท่านเกิดมาเพื่อนำสวรรค์ลงมาตั้งอยู่ในที่ที่ท่านอยู่ในพระนามของพระเยซูลูกอวยพรเขาณบัดนี้ในนามเยซู
อาเมน
รับด้วยความเชื่อ รับด้วยความเชื่อ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
อาเมนอาเมนอาเมน